หมานๆ วันนี้ เฮงๆๆ ขายของหวานก็มา วันนี้เปลี่ยนแนวพ่อง ขายหนมเส้นก็ได้ เขาก็มาโกน ขายข้าวราดแกงเขาก็มาโกน อุ้ย วันนั้นก็ขายอาหารตามสั่งก็มาคุยอยู่ ก็ยังเป๋นน่ารำคาญ ก๊กอี่กุ้งไทยละ ก๊กอันป้าเอียดลุงหนาน ปู่หนานหมู่นี่นะ ขี้เหล้าหมู่นี่นะ เดี๋ยวก่อนเน่อ ขอมันมาแล้วก็จะเอากะทิราดหน้าราดต๋าก็มา อุ๊ย อย่างรำคาญ
กุ้ง วันนี้เขยจะปาอี่หล้ากับน้องกุ้งไฮรัสมาเลี้ยงของหวาน
อ๋อ
วันนี้ป้อหนานเปิดร้านขายของหวานเป๋นวันแรก อ๋อ เฮาก็ต้องมาอุดหนุนหน่อย
มา
ก่อน
ป้อหนาน
โอ้
อะหยัง
อะหยัง
อะหยังมาอู้
เออ มาอู้อีกอะ
ฮะ
ก็มาเปิดร้านวันแรกก็มา
โอ้โห โอ้โห
อย่างกั๋นน่ะ
มันอย่างใดน่ะ
อ๋อ
บ่ขาย บ่ขาย
เดี๋ยว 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 เคลียร์กับเมียก่อน
แล้วสูเขายังมาด้วยกั๋นน่ะ อีด้า อีนี่ก็บอกยังบ่ฮู้จักฟังน่ะ
ป้อหนานเปิดร้านขายของหวานเนาะ แล้วสูว่าไอ้กิ๋นของหวานบ่ได้ก็เลยบ่จวนแม่นก่อล่ะ
ปี้ว่าอีปี้
เออ ลดความอ้วน
วันนี้บ่ลด วันนี้บ่ลด จะมาเป๋นก๋ำลังใจ๋ลุงหนาน
เออ
มันเปิดร้านวันแรก เพราะฉะนั้นมาหื้อก๋ำลังใจ๋มัน ไป หมู่เฮา
เนี่ย ไป ลุงหนานของหวานอร่อย นี่
เอ๊ะ ได้กิ๋นของหวานแล้ว
เปาะ เมือเหีย ย่าง
โอ้ โอ้ มาไล่ลูกค้าอีกนะ
บ่ขาย ก๊กนี่นะ มันจ่างมาโกนมาคี
โอ้ วันนี้บ่กวน
กวนอะหยัง เปิ้นจะมาเป๋นก๋ำลังใจ๋ ก็ลุงหนานเปิดร้านแล้วมาไล่ หยังเป๋นป้อก๊าใหญ่มาไล่อีก
ฮะ
ก๊กนี่วันนี้มาดีจะมาอุดหนุน
แต่ว่า
ถ้ามาลูกค้าเข้าร้านน่ะ แล้วลุงหนานเนี่ย ป้อหนานไล่ลูกค้าออกร้าน ป้อหนานจะแก๋นวันค่ำเน่อ
เออ อันก็
อันหมอ
เออ อันนี้ลูกค้ากลุ่มแรก ถ้าป้อหนานบ่ขาย หื้อป้อหนานแก๋นไปตลอดชีวิต ไปหมู่เฮาเมือ เมือ
เดี๋ยว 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 นั่งก่อน นั่ง
ฮะ
นั่ง นั่ง
อีนี่มันเป๋นนั่ง
โอ้
ขายอยู่ไหมก่อ
จะขายก็บ่ขาย
ขายว่าบ่ขาย
ขายก็ได้ เอา
เออ
เออ
ไป ไปสูไปกิ๋นข้าวเดี๋ยวข้าจะเรียก เอาเพ
เก้าอี้ก็มี
โอ้ ไปอย่านั่งซ้อนกั๋น
เออ นั่งก่อน นั่งตวยกั๋นแล้ว จี้กุ่งยัง
เอา สู สูนั่ง ข้าจะยืนกิ๋นเอาก็ได้
อ่ะ พี่นั่งนี่
เอ๊ะ
ไอ้
ร้านอาหาร วันนี้
เออ อันนี้ของหวาน ของหวาน นะ มาขายอาหารละ
วันนี้หมู่เฮามาดี เออ ถ้าจะลำเนาะ เอ้ อู้กั๋นม่วนๆ อี้เนาะ
โจ๊ก ฮะ บ่าเดี่ยวนี้สูกิ๋นไปกี่ตองนะ เหม็นขี้ห่า
เหม็นตี้ล่าเนี่ยขี้ห่า
ได้ไหม
ว่าไปเลย
เอาของหวาน
ป้อหนานป้า
จะได้
ฮะ
มีทุกอย่างเหรอ
ทุกอย่างมีหมด
อ่ะ สูสั่ง
ของหวานเนอะ ของหวานเนอะ
กล้วยบวชมีอ่ะ
มีกะ
บ่กิ๋น ข้าอยากกิ๋นสาคู
มึง
โอ้โห กุ้ง
มี มี
มาตั้นอย่างกวนป้อหนานแล้ว
เออ แล้วก็ว่ามาดี
เอาอย่างเหรอ
สาคู สาคูป้อหนาน
สาคู
เจ้า
เออ
อัน
ฮะ
มีป่ะ
มีกะ เอาเดี๋ยวก่อน เอากำโคนกะ
เออ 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 สาคู สาคูของน้องกุ้ง
โอ้ ปอกกาก
มีแต่เฮ้ย
โอ้ เย็นเฉียบเนี่ย
อันนี้ของกอง
ปะโตโต
เอาหยังป้า เอาหยัง
อันมีข้าวมันก่อ
มีก่ะ
เออ ข้าวมัน มีเฮ้ย โอ้
โอ้ นี่ข้าวมัน
อี้กะดีจะอี้ลูก
อันนี้ข้าวมันหยัง
ข้าวมันสังขยา
ล่าจะกินข้าวมันข้าวก่ำ
บ่มีนี่ บ่มีนี่
โอ้ เดี๋ยวจัดหื้อ ปะโถ โอ้โห
ไหน ไหน
ไหน
หอมสดๆ เนี่ย
โอ้ มีแต่เฮ้ย แล้วสูจะสั่งหยัง
เอาหยังน่ะป้า
ข้าจะกินกล้วยทอด มีป่ะ
ของหวาน บ่ใจ้กล้วยทอด
โอ้ อันกะ
เออ
ไหนว่ามีกู้อย่างอีกอะ
เออ กู้อย่างก็มัน เปิ้นว่าของหวาน
อ๋อ อันข้าเอาลอดจ้องมีอ่ะ
ลอดจ้อง
บ่มีนี่ บ่มีนี่
มีก่ะ บ่มี มี นี่ เอาใส่ไปเลย เอา
ของมากค่ะ โอ้
ลำก่อ ลำก่อ
ลำว่ะ
เหมาะ เหมาะ
ฮ่าน อี้กั๋นเนาะ
เออ อี้กะ อี้กะ ได้ลุงกิ๋นหยัง
มากิ๋นอย่างขนม
เอ๊ะ ผมนี่นะ มันกิ๋นตี้บ่เหมือนเปิ้น
อี้
ของหวานจะอี้ผมมัก
มักหยัง
ข้าวต้มมัด
เออ มี มีข้าวต้มมัดนี่ โอ้ มีนี่สองมัด
มีหมด
สองหน่วย อ่ะ ก็วันศีลแต่ว่า
โอ้
อ๋อ
โอ้ ยังได้มาแล้วมาขายอะนะ
ก็ไปขายหยัง ก็เปิ้นบอกว่าอันเอาไปต่อทุนเลยลูก
ได้ฟรีแล้วก็มาขาย
สูลำก่อ ลำก่อ
เออ ลำก่อ ลองว่ามันลำเลย
ลำไปเฮ้ยเหรอ บ่ผิดหวังเนาะ
เออ เออ โอ้ มันม่วนอี้กะแควนน้อย
เออ กำนี้จะมากิ๋น
จิ้มของข้า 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 อร่อย
อันแหละ ป้อนกันช่วยไว้
เออ ของข้าอร่อย รสจ่องข้าเนี่ย
ก้าตองเนี่ย
ฮะ ลำก่อ
มาค่อยรับแล้วนะ
ลำก่อ
โอ้ เหมาะ
ถ้าละแค่รับเดี๋ยวเขยปลาร้าไปแล้ว ลำก่อ ลำก่อ แหม หมด
ป้อหนาน
ฮะ อิ่มกะล่ะ
สุดยอดของลำ เก็บตังค์
ถ้วยเท่าไหร่น่ะ
ถ้วย 15 กะเปาะ อ๋อ
ถ้วย 15 กะ
ถ้วย 15 หมดเนี่ย 60
เออ บ่แปง
เออ
อี้นี่จะแม่นไขมัน
โอ้
เออ
จ่ายเลยสู
โอ้
ข้าหล่นด้วยสูมา ข้าบ่ได้เปียสตางค์มาสักบาท
อ๋อ นั่น
ออกกะ โอ้ยเนาะ
ฮะ ก็ล่าสมัยว่าก็เขยลากล่ามาเนี่ย ก็นึกว่าเขยจะเลี้ยง
โอ้
เออ ไม่ได้เปียสตางค์เอามาอย่างใด
เออ
ดีกว่า
กุ้งได้
กุ้ง เอาก่อน
จ่ายกันมา
เงินสดแต่บ่มี บ่พกเงินสด สแกนได้ว่าป้อหนาน
โอ้ ขนาดโทรศัพท์กูยังกดบ่จ้าง ยังมาสแกนสเกิน เอาเงินสด มีกะเงินสดอะ เงินสดอะ
ถ้าสแกนนี่ได้ แต่ถ้าสแกนบ่ได้
60 บาทจะมาสแกน
สมัยบ่าเดี่ยวนี้เปิ้นบ่พกเงินสดป้อหนาน เปิ้นสแกนเอาทั้งนั้นน่ะ
เออ อันทำไม อันสู อันก็สูจ่ายกำเนอะ ข้าจะฟั่งอันไปเนี่ยกิ๋นอะหยังไปเซาะอะหยังก่อน เออ
เฮ้อ จังใดเนี่ย
เออ อันลากเอาพี่กุ้งไปก่อนเนาะ ได้ไป
โอ้ นั่น
กุ้งไปกาดหลวงก่อน
โอ้ ลุง จะต้องจ่ายเนอะ 60 นะ 60
ป้อหนาน วันนี้
อะหยังหมอ
ผมมาดี
ก็มาดีนะ ตะกี้ก็อู้กั๋นจะดีอะ
ผมบ่ได้แกล้งป้อหนานนะ
แต๊
ครับ
ก็น่ากะ
แต่ว่าตี้กิ๋นไปแล้ววันนี้เนี่ย ผมจะขอแปะไว้ก่อน เซ็นไว้ก่อน
ฮะ แปะ
ครับผม
โอ้โห อย่างใดล้ำเหลือสู่เขาอะ เข้าไหนลุหั้น ขายอะหยังก็มาโกนเนาะขี้ บ่ได้ จะบ่ได้ขายกั๋นละกะ
บ่ได้โกน สตางค์มันบ่มี
ก็บ่มีละมากิ๋นกั๋นอย่างใด วันนี้วันแรกคำซ้ำ
วันแรกแหกหมายก็นึกว่าเขา
โอ้ ถ้าจะบ่ได้ขายได้เขยแล้ว
แต่แหกมันด้วย
เปาะ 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 ไป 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 บ่เอาละ อันน่ะ
บ่ได้ตั้งใจ๋
โอ้ย อุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจ๋ เนี่ย ตะหมดตะวาเนี่ย กะทิกะเทอะเนี่ย เปาะ เปาะ มันยังบ่ เนี่ยละ บ่ขายบ่เขยละ ให้บ่ถูกสโลกกะ